สวัสดีครับผม มารีวิว Honda MSX ครับ 125 ครับผม รถสวยครับ เอกสารครบครับ ภาษีขาดเกินครับ รถปี 57 ครับ สวยๆเดิมๆเครื่องไม่เคยแกะครับ เครื่องดีครับผม รถวิ่ง 30,000 กว่าโลครับ สวยๆครับ เบรกหลังไม่มีนะครับ สไตล์วัยรุ่นครับ ฝาครอบคาร์บอน สวยๆครับผม ผู้ใดหารถใช้งานครับ สวยๆครับ ล้อแม็กแท้ครับผม ล้อแม็กแท้ครับ สวยๆครับ ฟังเสียงเครื่องเลยครับ สตาร์ทง่ายครับผม ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวติดครับผม แต่ดัง เครื่องเดิมครับไม่เคยแกะครับ นิ่มๆครับผม รถเครื่องเดิมครับ ฟังเสียงเครื่องครับผม บ่ควันบ่ดังบ่หอนครับพร้อมใช้งานครับ สนใจมาเบิ่งได้ครับผม นะ สอบถามได้ครับ รถสวยๆครับ ตัดง่ายครับผม โอเคครับ